ทุกคนใครชอบกินวอฟเฟิลฮ่องกงเหมือนผมบ้าง นี่วันนี้จะมาแนะนำร้านพี่นัทเจ้าของร้านนี้เนี่ย คือ gen แรกรุ่นแรกของวอฟเฟิลเจ้าแรกในประเทศไทย นั่นก็คือแบรนด์เอกอีเอกเอกวอฟเฟิลฮ่องกงเจ้าแรกในเมืองไทย คืออันเนี้ยเขาอยู่มาแบบเป็นตำนานมากอะทุกคน เอาจริงๆ ถ้าไม่เจ๋งจริงก็อยู่ไม่ได้นะ แล้วพี่นัทเนี่ยอย่างที่บอกเขาเป็นรุ่นแรกเลยของแบรนด์นี้ แล้วทุกวันนี้เขายังขายอยู่ 15 ปีผ่านไปเขายังขายอยู่ คือเราว้าวมาก วัยรุ่นขี้สงสัยอย่างเราก็เลยแบบพลาดไม่ได้เลย คือถามพี่นัทเลยพี่นัททำไมทุกวันนี้พี่นัทยังขายอยู่อะวอฟเฟิลคือขายมา 15 ปีเลยเหรอ พี่นัทบอกว่าใช่ พี่ยังขายอยู่ แล้วก็ขายดีมากด้วย บางวันเนี่ยคืออย่างต่ำๆวันหนึ่งคือ100ชิ้น วันไหนขายดีมากๆก็คือ 200 ชิ้น พี่นัทยังบอกอีกว่าเวลาไปออกงานอีเวนต์น่ะ พี่เคยขายแบบ peak สุดๆ ขายดีสุดๆเลยนะ 400 ชิ้นต่อวันไอเรานี่ร้องเฮ้ยเลยอะแบบจริงเหรอพี่นัทพี่นัทบอกจริง แต่ว่าเวลาไปออกงานอะพี่อาจจะต้องใช้เตาอะ9เตา แล้วก็ต้องมีลูกน้องคอยช่วยด้วย ไม่งั้นก็คือไม่ทัน แล้วจุดเด่นของร้านพี่นัทคือนี่เลยทุกคนไส้เยอะมากคือท็อปปิ้งมีให้ลูกค้าเลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นฝอยทอง เป็นเผือกเป็นมัน แล้วก็มีมันม่วง คือที่เห็นนะถ่ายมาไม่หมดนะพี่นัทยังเอาขึ้นไม่หมด มีทั้งไส้หวานไส้เค็มไส้กรอกไส้ชีสอัลมอนด์ช็อกโกแลตแต่ที่ขายดีที่แบบว่า I love สุดๆเลยก็ต้องเป็นกล้วยช็อกโกแลตแล้วก็แบบลูกเกดอ่ะคือแบบโอ้ที่สุด แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไม่แปลกใจว่าทำไมพี่นัทยังขายดีถึงทุกวันนี้ นั่นคือทัศนคติและวิธีคิดของเขา บางคนอาจจะมองว่าการซื้อแฟรนไชส์มาขายจะต้องสำเร็จ แต่ถ้าคุณซื้อมาแล้วเนี่ยคุณไม่ต่อยอดไม่พัฒนา คุณต้องทำการบ้านด้วยว่าลูกค้าของคุณชอบอะไรชอบแบบไหน อย่างพี่นัทเนี่ยเขามีไส้มีท็อปปิ้งให้เลือกกว่า 30 อย่าง เพราะพี่นัทรู้ว่าลูกค้าชอบแบบไหน เขาก็เลยจัดแล้วก็พัฒนาแล้วก็ทำต่อมาเรื่อยๆ จนผ่านมา 15 ปีก็ยังคงขายวอฟเฟิลอยู่แบบนี้ แล้วเขาก็บอกด้วยนะว่า ถ้าใครมีทำเลที่ดีอ่ะก็ลองหาสิ่งที่ตัวเองชอบ เริ่มต้นจากสิ่งที่ตัวเองชอบ รับรองได้เลยว่าออกมาคือดีแน่นอนทุกคน แล้วเนี่ยคือดูอ่ะดูวิธีการทำคือมันสนุกนะ แล้วมันก็เพลินมาก ถ่ายไปถ่ายมาก็คืออดใจไม่ไหวจริง ๆ คือมันหอมมาก น้ำลายจะไหล นี่สั่งมาเลย 2 ชิ้นวันนี้ ก็มีไส้ข้าวโพด กล้วยแล้วก็ช็อกโกแลตจัดไป 2 ชิ้นฟาบนี่ ทุกคนคือมันหอมมาก แล้วชิ้นคือใหญ่มากทุกคนชิ้นใหญ่เท่าหน้าเลยอะไส้แน่นๆ ไส้จุกๆ ไป งับ ตัวแป้งคือกรอบมาก กรอบนอกนุ่มในหวานน้อยไส้เยอะ โอ้โห คือดีไปหมด ยิ่งถ้ากินกับกาแฟนะ ฟินมากทุกคน อ่ะ ถ้าใครอยากกินวอฟเฟิลฮ่องกงร้านพี่นัทวันจันทร์ถึงวันพฤหัสไปกันได้ที่อาคารเกสรอมรินทร์พลาซ่านะทุกคน วันศุกร์มากันได้ที่อินเตอร์ลิงก์บางนานะครับ บอกเลยว่าฟินอร่อยมาก